สวัสดีค่ะ ตอนนี้เทศกาลกินเจมาถึงแล้วนะคะ แม่ก็จะมาแจกสูตรเค้กกล้วยหอมกันนะคะ เค้กกล้วยหอมก็จะมีกล้วยนะคะ 320 กรัมสำหรับ 1 สูตรนะคะ อันนี้แม่ทำเยอะทำ5สูตรนะคะ ก็จะใส่กล้วยเยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทราย 320 กรัม จะใส่น้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้นะคะ ต่อ1สูตรนะคะ 320 กรัมนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชานะคะ ครึ่งช้อนชาใส่ไปเลยค่ะ อันนี้แม่ทำเยอะนะคะ อย่าใส่ตามแม่นะคะ เดี๋ยวจะเค็ม จากนั้นเราก็เอาน้ำตาลกับเกลือใส่ผสมรวมกับกล้วยเลยค่ะ แล้วก็เอาไปปั่นกันนะคะ ปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเติมกล้วยกับนมอีกนะคะ ตีให้พอเข้ากันก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปมาส่วนผสมของแห้งนะคะ เบกกิ้งโซดา 16 กรัม ต่อ1สูตรนะคะ 16 กรัม แล้วก็ตามด้วยผงฟูค่ะ 5 กรัมค่ะ แล้วก็แม่จะใช้แป้งเป็นแป้ง2ยี่ห้อนะคะ เป็นแป้งสาลีตาว่าวใช้ 200 กรัมค่ะ แล้วก็เป็นแป้งขนมปังตาห่านนะคะ 200 กรัม อย่างงนะคะ ตอนนี้แม่บอกสำหรับทำ1สูตรนะคะ ใครทำเยอะก็คูณจำนวนที่แม่บอกไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาส่วนผสมของแป้งแล้วก็เบกกิ้งโซดาผงฟูมาร่อนให้เนียนละเอียดนะคะ เพื่อที่จะเค้กของเราจะได้ออกมาเนียนๆนะคะ ต่อไปในส่วนผสมของนมนะคะ เคล็ดลับของเราก็คืออยู่ที่นมนี้นะคะ นมแม่จะต้องใช้นมถั่วเหลืองยี่ห้อนี้นะคะ ไวตามิลข้าวบาเล่นะคะ เพราะว่าแม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นมาหลายยี่ห้อแล้วแต่มาจบลงที่ตัวนี้มันลงตัวที่สุดแล้วก็มันหอมมันอร่อยนะคะ ใช้เป็นไวตามิลข้าวบาเล่นะคะ เราจะใส่ 260 กรัมต่อ1สูตรนะคะ แล้วก็ นมเราจะผสมกับน้ำนะคะ อันนี้เราใส่นมไปก่อนนะคะ 260 กรัม ตามด้วยน้ำ 60 กรัมนะคะ ต่อ 1 สูตร เราเตรียมนมกับแป้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่ในอ่างผสมกันนะคะ อันดับแรกก็ใส่แป้งก่อนนะคะ สลับกับนมและน้ำนะคะ ที่ผสมกันแล้วนะคะ เนี่ยเมื่อกี้น้ำกับนมเราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะเป็นเนื้อเดียวกันละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนสุดท้าย คือเราจะต้องใส่แป้งสุดท้ายสุดนะคะ ใส่แป้งสลับกับนมนะคะ แต่สุดท้ายคือต้องจบที่แป้งเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ แม่ก็ทำเยอะมากช่วงเทศกาลกินเจ ทุกปีแม่ก็จะทำในหม้อนี้คือ5สูตรนะคะที่แม่ทำ โอเค ใส่แป้งสุดท้ายเสร็จแล้ว แล้วก็เราดูให้แป้งผสมเข้ากับเนื้อกล้วยให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ปาดขอบอ่างนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งที่อยู่ติดขอบออกมานะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใส่ไป 200 กรัมต่อ1สูตรนะคะ ค่อยๆเทลงเป็นสายนะคะ อย่าเทลงไปทีเดียวนะคะ จากนั้นก็ตีผสมให้เข้ากัน ให้น้ำมันกับแป้งตีเข้ากันนะคะ ไม่เห็นเป็นรอยน้ำมันลอยขึ้นมาแล้วนะคะ โอเค เสร็จที่แป้งเราสามารถเอามาหยอดใส่พิมพ์เพื่อที่จะนึ่งได้เลย ไม่ต้องพักแป้งนะคะ สูตรนี้ของแม่ทำก็จะใส่ถ้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ แม่ก็จะชั่งใส่ถ้วยฟอยล์นะคะถ้วยฟอยล์แม่ใช้รหัส 6301P นะคะ แม่จะใส่115 กรัมนะคะ ต่อ1ถ้วยนะคะ แล้วก็จะหยอดอย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเรามาแต่งหน้าเค้กกล้วยหอมกันเลย ใครจะใส่เป็นลูกเกดหรืออัลมอนด์อะไรก็ได้นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือเม็ดทานตะวัน หรือจะเป็นงาดำงาขาวได้นะคะ เหมือนที่แม่ใส่เป็นอัลมอนด์สไลด์กับลูกเกดนะคะ ก็ตั้งเปิดแก๊สรอไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาพอเรา แล้วเวลาเราใส่น้ำนึ่งอะค่ะ เราจะต้องใส่ ให้ ได้3/4ของหม้อนึ่งนะคะ ต่อไปเราแม่ลงขนมแล้วนะคะ ตอนลงขนมเนี่ยสำคัญคือน้ำต้องเดือดนะคะ ถ้าไม่เดือดขนมเราจะไม่ฟูนะคะ โอเค นึ่งใช้เวลา 25 นาทีนะคะ เราก็จะเอาขนมขึ้นมาพักไว้ ให้เย็นสนิทก่อน ค่อยมาแพ็ค ใส่กล่องหรือว่าปิดฝานะคะ ถ้าเราไม่แพ็ค ถ้าเกิดว่าเราไม่รอให้เย็นขนมเราก็จะเป็นไอ แล้วก็จะทำให้ขนมเราเสียง่ายนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่นมไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่เนย กินเจ ปีนี้ สามารถทำขายได้เลยนะคะสำหรับทุกคนที่สนใจ เนี่ยแม่ทำมาให้เห็นแล้วว่าทำมา 5 ปี คือเค้กกล้วยหอมขายดีมากนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรนึ่งไม่ กินแล้วไม่ฝืดคอนะคะ กินแล้วแบบนุ่มนุ่มมากเลยสำหรับ เด็กๆผู้ใหญ่หรือว่า คนแก่ก็กินดีนะคะ ขายดีมากค่ะวันหนึ่งแม่ทำ200 กล่องได้นะคะ โอเค เราปิดฝาเตรียมที่จะไปส่งตามร้านค้าได้เลย ของแม่เนี่ยคือราคาส่งอยู่ที่ 20 นะคะ แม่ขาย 25 บาท ให้ร้านค้าเขาขาย 25 บาทนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้กินเจขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ